ด้วยความที่ตัวเครื่องมือดามอนมีแรงเสียดทานน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียงฟันที่ซ้อนให้เรียบเนี่ยจะทำได้เก่ง แล้วก็ใช้เวลาได้เร็วกว่าตัวเครื่องมือระบบอื่นนะคะ แล้วก็จะลดโอกาสที่จะต้องถอนฟันลงด้วยค่ะ ตัวเครื่องมือของดามอนนะคะจะมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็จะไม่มียางสีมารัดรอบเครื่องมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแปรงฟันและการทำความสะอาดเนี่ยก็จะง่ายกว่าเมื่อเทียบกับการจัดฟันแบบโลหะที่มียางรัดไว้ เศษอาหารก็จะติดน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของหินปูนหรือฟันผุก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยกว่าการจัดฟันเหล็กที่ใช้ยางรัดเป็นสีๆค่ะ ก็ในโมเดลนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือดามอนเนาะฟันบนจะเป็นดามอนเคลียร์นะคะ หรือแบบใสนะ ฟันล่างจะเป็นดามอนโลหะนะคะ เครื่องมือดามอนเนี่ยมันจะไม่มีแรงเสียดทานนะคะ เนื่องจากว่าตัวเครื่องมือเป็นแบบนี้ คือเครื่องมืออะค่ะจะมีเหมือนเป็นประตูเปิดปิดนะคะ เราสามารถเปิดปิดประตูด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็เอาลวดเข้าออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนลวดนะคะ พอลวดใส่เข้าไปแล้วเนี่ยปิดประตูด้านหน้าปุ๊บอย่างนี้ ตัวประตูตรงนี้ค่ะ มันจะไม่กดลงไปที่ลวดโดยตรง อันนี้ทำให้เป็นระบบที่มีแรงเสียดทานเนี่ยเกิดขึ้นน้อย การที่มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นน้อยแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ความเจ็บปวดของฟันเนี่ยน้อย ฟันเคลื่อนได้เร็วกว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะจัดเสร็จเร็วกว่าค่ะ